ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องปายครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผมจากแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ สำหรับวันนี้ครับร่วมกับสถาพรการเกษตรนะครับผมอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนี่เนาะเฮามาเบิ่งแปลงสาธิตนะครับของแฮปปี้การเกษตรนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดของเฮาเนาะเอาครับสำหรับแปลงมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องนะครับมาเบิ่งแปลงนะครับผมนี่เนาะ ที่เฮาใส่รถดำเมื่อวานนะครับแต่ผลปรากฏว่าในการดำในครั้งนี้ครับผมพี่น้องครับนี่มาเบิ่ง นี่คือลักษณะของรถดำนะครับผมนี่เนาะ แต่ว่ามันมีบางพื้นที่นะครับผมนี่เนาะที่ดำเราบ่ค่อยติดเพราะบันไหนนะครับหรือว่าติดนี่ จำนวนแถวจำนวนต้นมันนี่ห่างครับผมนี่เนาะ ดังนั้นก็เลยพาพี่พาน้องนะครับทีมงานแฮปปี้เฮานะครับแล้วก็สถาพรการเกษตรของเรานะครับมาทำการดำส่ามนะครับผมเอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับมาพบมาพ้อกับพี่น้องปองปายครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับครับครับผมปาดพี่น้องครับมึงเนี่ย เป็นแต่สอนให้มีแต่สาวสำน้อยครับผมนี่เนาะ มาทำการสามเขาในมือนี้นะครับเนาะ เอาหลายคนก็สอบถามหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรว่าสำหรับแปลงนี่เป็นแปลง ข้าวสายพันธุ์ไหนนะครับกข49ครับเป็นพันธุ์ดั้งเดิมของเรานะครับแล้วก็อยู่ในพื้นที่อยู่หม่องนี้นะครับร้อยละ 90% นะครับผมนี่เนาะเพิ่นใส่ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับยกตัวอย่างแปลงที่ยกห่างทั้งด้านนี้ก็49คือกันแต่ว่าอันนี้คือเป็นลักษณะของนาหวานนะครับพี่น้องครับเนาะส่วนทางนี้เป็นลักษณะของนาดำนะครับเป็นอย่างจังดำแฮปปี้การเกษตรเป็นอย่างจังดำสถาพรการเกษตรเนื่องจากว่า สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงสำหรับในการผลิต เรื่องของเมล็ดพันธุ์คุณภาพนะครับให้กับสำหรับพี่น้องปองไปนะครับส่งทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับดังนั้นจึงพิถีพิถันนะครับทุกขั้นตอนกระบวนการนะครับปกติแล้วของแปลงพี่น้องทั่วๆไปนี่ คันเป็นลักษณะของการ ดำแบบในลักษณะใส่เครื่องดำแบบนี้นะครับผมใส่รถดำแบบนี้ เราเพิ่นกับบ่ได้พิถีพิถันขนาดนี้นะครับผมแต่ว่าแฮปปี้การเกษตรนี่กับสถาบันการเกษตรนี่ทุกแถวต้องมาตรฐานเดียวกันเป๊ะเลยทีเดียวนะครับผมเอามือนี้นะครับก็เลยได้มาใจพี่น้องปองไปนะครับได้รับฟังกันนะครับผม เอานี่ครับพี่น้องครับนี่คือลักษณะของต้นกล้านะครับผมนี่สีมีลักษณะเป็นแผ่นแบบนี้ครับผมซึ่งปกติแล้วนะครับผมกล้าในลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะใช้ รถดำนาเอานะครับผมรถดำนาเอาเนาะ เฮาสิใส่รถดำนาครับพี่น้องครับนี่เนาะแต่ว่านี่พ่อพี่น้องนี่ ที่เพิ่นเหลือไว้ให้ส่วนนี้ครับผมเนื่องจากว่าเฮาสามารถที่ทำการ แกะนะครับผมนี่เนาะจากเป็นแผ่นแบบนี้ เฮาสามารถที่เสียบนะครับ สามารถที่ ดำหรือว่าสามนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ บ่สมบูรณ์บ่ปานใดเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สถาพรการเกษตรแล้วก็แฮปปี้การเกษตรนะครับมีบริการนะครับทั้งรถดำนานะครับ แล้วก็มีสถานที่นะครับผมในการเพาะพันธุ์กล้านะครับ รวมไปถึงนะครับบริการเรื่องของดำนาได้ด้วยนะครับผมเอาสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเด้อนะครับผม3หมายเลขโทรศัพท์นะครับ 0899428684 นะครับ 0925164252 นะครับแล้วก็ 0650495999 นะครับเอาจังไหนฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับผมสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาผ้าจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยกาเป็นตัวสอนให้ครับผมกข49ของเรานะครับผม